ฮ่านานๆทีจะได้มาห้างกันครบสี่คน วันนี้น่ะ ทีก้าจะไปซื้ออะไรเหรอจ๊ะ ไปซื้อของเล่น ฮ่านี่เดี๋ยวแม่จะไปซื้อดอกไม้น่ะ เอามาประดับห้อง นี่ไปซื้อกันเถอะพ่อ โอเค โอเค นี่นี่นี่มาเร็วมาเร็ว เออ สวัสดีค่ะ ว้าว เอออยากได้เป็นดอกอะไรครับ อืม มีดอกลาเวนเดอร์ไหมครับ ไม่มีครับ ดอกอะไรก็ได้ครับที่กำลังลดราคา เออน่าจะเป็นต้องเป็นดอกอืม รอสักครู่นะครับ นี่ครับ ขอบคุณครับราคาเท่าไหร่ครับ ไม่เป็นไรครับผมให้ฟรีเลยครับ ขอบคุณครับอืมใจดีจังเลย ให้ผมช่วยประคองไหมครับ ไม่เป็นไรครับฉันเก่ง อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เอ่อพอดีว่าวันนี้จะมาซื้อดอกไม้ค่ะ เอาแบบไหนดีครับ เอาแบบที่มีกระถางอยู่แล้ว อันนี้ละกัน สองอันนี้ พ่อสองอันนี้เออเออ เอาสองนี้จ้ะพ่อ ราคาเท่าไหร่จ๊ะ ราคาทั้งหมดเอ่อห้าร้อยเก้าสิบครับ นี่ผมมีตังค์อยู่ครับ นี่ ไว้โอกาสหน้ามาใหม่นะครับ ค่ะ ไปหากระดาษถุงกระดาษก่อน แม่ที่ข้าเริ่มจะปวดฉี่แล้วอะค่ะ ฮะปวดฉี่แล้วเหรอ แม่บอกแล้วไงล่ะว่าก่อนจะมาให้เตรียมตัวให้ดีก่อน ทีก้าดื่มน้ำเยอะนี่คะ เออก็ได้ ให้พี่ชายไปส่งสิ โอเคค่ะ ทีก้ามาเลยไปเข้าน้ำด้วยกัน ทีก้านะทีก้า โอ้ยพี่อยากไปช้อปปิ้งสักหน่อยอดเลย ไป ไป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 อุ้ย ทีก้าไปเข้าน้ำนะเดี๋ยวพี่น่ะ จะไปซื้อของซื้อน้ำสักแก้วหนึ่งไปแล้ว ซื้อน้ำอะไรดีนะ หืมชานมไข่มุกละกัน พี่ขาขอชานมไข่มุกสีเหลืองกับสีม่วงสองแก้วค่ะ แต่ครับรอสักครู่นะครับนี่ครับอุ้ย หมดแล้วครับพอดีผมดื่มไปแล้ว งั้นเอาสีเขียวก็ได้ค่ะ แก้วละห้าสิบทั้งหมดร้อยใช่ไหมคะ ใช่ครับ ไว้กดหน้ามาอุดหนุนใหม่นะครับค่ะสวัสดีค่ะ ฮ่าเสร็จแล้ว พี่นิชาบอกว่าไปไหนก็ไม่รู้ไม่ได้ฟัง มัวแต่นั่งอึ อืมเอ๊ะนั่งอึเออใช่นั่งอึ ฮ่าเอ๊ะ พี่นิชาไปไหนแล้วเนี่ยหรือว่าพี่นิชาจะลงลิฟต์ไปแล้วลงไปแล้วแน่ๆเลย ไปก่อนแล้วพี่นิชาที่ก้ากำลังจะไป พ่อแม่พี่นิชาอยู่ไหนเจ้ยเอ้ยขอโทษค่ะไม่เป็นไรค่ะ ทำไงดีล่ะเนี่ยพ่อแม่พี่นิชาหายไปไหนมือถือมือถือมือถือก็ไม่ได้เอามา เอาแล้วพี่คะพี่คะขอโทษนะครับพอดีผมขอไปเข้าน้ำก่อนนะครับ มีอะไรเหรอครับเออเออบาลาปวดฉี่ เอาแล้วเวลาแม่บอกว่าถ้าหลงทางต้องมาตรงที่เคาน์เตอร์แต่พี่เคาน์เตอร์ปวดฉี่สิฉันต้องไปขอยืมมือถือใครสักคนนึง เฮ้ยไปร้านมือถือแล้วกันพี่สาวคะอุ้ย อ้าว อ่ะ สวัสดีค่ะ น้องมีอะไรเหรอคะ สวัสดีค่ะคุณป้าอ้าวสวัสดีจ้ะน้องทีก้านี่ ใช่ค่ะขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมคะ เอ่อจะไปทำอะไรจ๊ะ คือพอดีว่าหนูหลงทางกับพ่อแม่แล้วก็พี่นิชาค่ะ โอเค เออหนูจำเบอร์ไม่ได้ศูนย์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 ละมั้ง นั่นไง แม่ อ้าวลูก นี่ อ่ะโทรมาหาแม่ทำไม หนูหลงทางค่ะ ฮะจะหลงทางได้ยังไงแล้วพี่นิชาล่ะ พี่นิชาอยู่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ เมื่อกี้น่ะแม่เจอพี่นิชาด้วยตรงไหนล่ะคะ ชั้นสามเนี่ยแหละอ้าว อ้าวแล้วทีก้าอยู่ไหนล่ะลูกลงลิฟต์มาชั้นหนึ่งค่ะโอ้ยไม่ได้ฟังที่พี่นิชาบอกไว้หรอ ว่าอะไรคะ พี่เขาจะไปซื้อชานมไข่มุก เธอน่ะไปลงลิฟต์ทำไมเล่าก็แค่ออกมาจากห้องน้ำแล้วก็ไปไปร้านอ้าว ใครจะไปรู้ โอ้ยรีบลงลิฟต์ไปเร็ว โอ้ยนี่ลูกบอกทีก้าใช่ไหมบอกน้องว่าว่าไปซื้อร้านข้างๆเนี่ยใช่ค่ะบอกไปแล้วทีก้าน่าจะไม่ยอมฟังแน่ๆเลย อืม ทีก้าทีก้า ขอบคุณนะคะป้าคนสวยจ้าไม่เป็นไรจ้าเดี๋ยวป้าไปส่ง เฮ้ยบอกอะไรไปก็ไม่ค่อยจะเชื่อทีก้าเนาะ นั่นน่ะสิ ทีก้าพี่นิชาแม่พ่อ ไปไหนกันมาเนี่ย ทีก้าพี่บอกไปแล้วไง ว่าพี่ไปซื้อร้านข้างๆเออแล้วหนูก็นึกว่าลงมาข้างล่างจะเจอกับพ่อกับแม่อะ ก็พ่อแม่อยู่ข้างล่างนี่แหละแต่อยู่ๆพ่อเขาก็ปวดฉี่ก็เลยขึ้นมาข้างบนกันไงล่ะ อ๋อ ไม่ยอมฟังที่พี่พูด ดีนะที่หาเจอ ขอบคุณป้ามากเลยนะคะ จ้ะไม่เป็นไร นี่ พี่คะ คะ ขอบคุณคุณพี่มากเลยนะคะที่ให้น้องยืมโทรศัพท์ เฮ้ยถ้าไม่มีโทรศัพท์นะฉันเนี่ยคงจะไม่รู้เลยว่าลูกฉันไปไหน ห้างก็มีอยู่แค่สามชั้นเนาะ ยังจะหลงทางกันได้เลย ร้านก็ไม่ค่อยจะมี คนก็ไม่ค่อยจะเยอะ ว้าว นั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะตับ หายไปไหนเนี่ย ใจหายเลย